คลิปนี้ตอบชัดนะครับแจกเงิน 2,000 ให้กับพี่น้องที่ได้รับเงินม33เรารักกันรอบ 2 ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งแรกอย่างไร และคนที่ได้รับเงิน 2,000 นี้ม33เรารักกันรอบ 2 นี้ จะมีโอกาสได้รับเงินคนละครึ่งเฟส 3 หรือไม่ คลิปนี้ม้วนเดียวจบครับ หากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินของม33เรารักกันหรือว่าประกันสังคมมาตราอื่นๆ และสิทธิสวัสดิการอื่นๆ จากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia นะสตางค์จะนำข่าวที่รัฐบาลประกาศแล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คนที่กดกระดิ่งก่อนจะรู้ข่าวสารก่อนใคร รู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนนะครับ ล่าสุดนี้นะครับการแจกเงิน 2,000 ให้กับพี่น้องม33เรารักกันเนี่ยจะแจกขึ้นในช่วงระหว่างพฤษภาถึงมิถุนายนนะครับก็จะให้อาทิตย์ละพันก็คือ 2 อาทิตย์ 2,000 บาท ซึ่งเดี๋ยวรัฐบาลเนี่ยจะประชุมอีกที ประมาณวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะครับว่าจะมีการแจกเงินอาทิตย์ไหนวันไหน และถ้าสตางค์ได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมาบอกคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าเงินนี้นะครับใครที่ใช้เงิน 4,000 งวดแรกนะครับรอบแรกหมดไปแล้วก็ไม่เป็นไร หรือใครที่ยังใช้เงินไม่หมดก็ไม่เป็นไรก็สามารถสมทบต่อกับ 2,000 ที่จะได้ในอนาคต ซึ่งสามารถใช้ได้ภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ ทีนี้ก็มีหลายคนถามบอกว่าพี่สตางค์น้องสตางค์พอดีว่าเพิ่งได้งานทำเพิ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จะมีโอกาสได้ไหมขอบอกเลยว่าไม่ได้นะครับสำหรับเงิน 2,000 ที่ให้รอบ 2 นั้นจะให้กับคนที่เคยได้รับเงิน 4,000 บาทมาแล้ว เพราะมีข้อมูลในระบบแล้ว ส่วนคนที่เพิ่งได้ประกันสังคมมาตรา 33 หากคุณเคยได้รับเงินเราชนะ คุณก็จะยังได้รับเงินเราชนะอยู่นะครับ เพราะว่าอิงจากข้อมูลเดิมก่อนตามนี้นะครับ ดังนั้นแล้วคนที่เคย ได้รับเงินเราชนะ แล้วเพิ่งมาได้งานเพิ่งมีประกันสังคมมาตรา 33 จะยังไม่ได้รับเงิน 2,000 เรารักกันนะครับ แต่จะได้รับเงิน 2,000 จากเราชนะแทนตรงนี้เคลียร์นะครับอ่ะมาต่อสำหรับคุณผู้ชมที่ถามกันมาว่าได้ม33เรารักกันแล้วเนี่ยจะมีโอกาสได้รับเงินคนละครึ่งเฟส 3 ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่ ได้นะครับ สำหรับคนที่เคยได้รับเงินคนละครึ่งทั้งเฟส 1 และเฟส 2 มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลจะประชุมอย่างที่บอก 11 พฤษภาคม จะประกาศวันว่าจะมีการกดยืนยันสิทธิ์เมื่อไหร่ ให้คุณกดยืนยันสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยได้รับเงินมาเลย ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อนเอาแบบนี้ คุณจะต้องลงทะเบียนใหม่ในเฟส 3 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวสตังค์จะกดติดให้ น่าสรุปเลยนะครับว่าพี่น้องม33เรารักกัน มีสิทธิ์ได้เงินต่อคนละครึ่งเฟส 3 นะครับ แต่แบ่งแค่เป็น 2 กลุ่มเท่านั้นนะฮะ กลุ่มแรกนะฮะคือเคยได้รับสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวรอกดยืนยัน กลุ่มที่ 2 คือยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เลย เดี๋ยวรอลงทะเบียนอ๋ออีกหนึ่งกลุ่มพิเศษ คุณผู้ชมอีกหนึ่งกลุ่มพิเศษนึกได้ พี่น้องม33เรารักกันนะฮะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นกลุ่มเดียวที่ไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้เพราะรัฐบาลเนี่ยจะอุดหนุนเงินให้เดือนละ200 บาทกับพี่น้องบัตรสวัสดิการ 6 เดือนท้ายในปีนี้แล้วดังนั้นจึงไม่สามารถสมัครคนละครึ่งได้นะครับสำหรับม33 บัตรสวัสดิการไม่สามารถสมัครคนละครึ่งได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดดูคลิปวิดีโอนี้แล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับอย่าเก็บสงสัยไว้คนเดียวนะสามารถถามคำถามมาไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวสตางค์จะนำคำถามของคุณเนี่ยไปหาคำตอบจากทางรัฐบาลแล้วก็มาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube อีกทีดังนั้นอย่าตกข่าวเด็ดขาดไม่งั้นคุณอาจจะได้รับเงินช้ากดติดตามช่อง satangmedia และถ้าอยากรู้ข่าวก่อนใครไม่ยากครับกดกระดิ่งด้วยคนที่กดกระดิ่งเนี่ยสตางค์จะสามารถส่งข่าวให้คุณได้ก่อนใครกดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง satangmedia ครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์